นิยายเสียง เรื่องมาเฟียที่รัก ตอนที่2ความขัดแย้ง พิมพ์ยืนนิ่งไปครู่หนึ่ง จ้องมองนายด้วยความไม่เชื่อใจ แม้เขาจะอ้างว่ามาเพื่อปกป้องป่า แต่แววตาและท่าทีของเขาดูเย็นชา และไม่เหมาะสมกับคำพูดที่บอกว่าจะปกป้องอะไร พิมพ์รู้สึกว่าชายคนนี้ต้องมีแผนการอะไรที่ซ่อนเร้นอยู่ คุณบอกว่ามาปกป้องที่นี่แต่ทำไมฉันถึงไม่เคยได้ยินว่ามีใครส่งคนแบบคุณมาช่วยงาน พิมพ์ถามด้วยน้ำเสียงไม่วางใจ นายหันมามองพิมพ์ด้วยสายตาคมกริบ เธอไม่จำเป็นต้องรู้หรอกว่าฉันมาจากไหนหรือใครส่งฉันมา ที่นี่อยู่ในความดูแลของฉันแล้ว และฉันจะไม่ยอมให้ใครทำลายมัน พิมพ์ขมวดคิ้ว ไม่เชื่อคำพูดของเขาแม้แต่นิด คุณพูดเหมือนคุณเป็นเจ้าของที่นี่ แต่คุณไม่เข้าใจเลยว่าธรรมชาตินี้มีค่าแค่ไหน นายหัวเราะเบาๆก่อนจะพูดออกมาอย่างเย้ยหยัน ธรรมชาติ เธอคิดว่าต้นไม้พวกนี้สำคัญขนาดไหนกัน สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือการทำให้ทุกอย่างอยู่ในความควบคุมของฉัน ถ้ามีใครกล้าทำลายที่นี่ฉันก็จะเป็นคนจัดการกับพวกมันเอง คุณมันเห็นแก่ตัว พิมพ์พูดด้วยความโกรธ น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความห่วงใยต่อผืนป่าที่เธอรัก ป่านี้มีคุณค่ามากกว่าที่คุณคิด มันเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ป่าเป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตที่พึ่งพิงกัน ถ้าคุณทำลายมันคุณจะทำลายอนาคตของคนรุ่นหลังด้วย นายเงียบไปครู่หนึ่ง สายตาของเขาเริ่มสังเกตพิมพ์อย่างจริงจังมากขึ้น ท่าทีที่โกรธและมั่นใจของเธอทำให้เขารู้สึกถึงความมุ่งมั่นที่ไม่เหมือนใคร ฉันไม่เคยสนใจเรื่องพวกนี้ นายตอบเสียงเรียบ แต่ฉันก็ไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำลายมัน ถ้าฉันต้องปกป้องที่นี่เพื่อให้งานสำเร็จฉันก็จะทำ พิมพ์เริ่มตระหนักว่าการเผชิญหน้ากับนาย ไม่อาจทำให้เขาเปลี่ยนความคิดได้ง่ายๆ แต่เธอไม่ยอมแพ้ เธอรู้ดีว่าการปกป้องป่าไม่ใช่เรื่องที่คนอย่างนายจะเข้าใจได้ในทันที ถ้าคุณมาที่นี่เพื่อปกป้องจริงๆ คุณควรเรียนรู้ว่าป่านี้มีคุณค่าขนาดไหน ไม่ใช่แค่เรื่องของเงินหรืออำนาจ พิมพ์พูดอย่างหนักแน่น นายมองเธออย่างพิจารณาก่อนจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่แฝงความขบขัน เธอนี่มันแน่จริงๆนะ ฉันไม่เคยเจอใครที่กล้าพูดกับฉันแบบนี้มาก่อน แม้จะเป็นคำชมที่แฝงความเยาะเย้ย แต่พิมพ์รู้สึกว่ามันคือจุดเริ่มต้นของบางอย่าง นายเริ่มเปิดใจเล็กน้อย แม้ยังไม่เชื่อใจเธอเต็มร้อย ถ้าคุณจะอยู่ที่นี่ ฉันจะแสดงให้คุณเห็นว่าป่านี้มีค่าแค่ไหน พิมพ์กล่าวด้วยน้ำเสียงท้าทาย นายยิ้มมุมปากก่อนจะพยักหน้า ก็ได้ฉันจะรอดูว่าเธอจะทำให้ฉันเห็นอะไรบ้าง การเจรจาที่ดูเหมือนจะไม่ลงรอย กลับกลายเป็นการต่อสู้ที่ทั้งสองต้องร่วมมือกัน เพื่อปกป้องป่าจากศัตรูที่แท้จริงที่กำลังจะมาถึง